สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าอดีตความหลังที่ได้เคยไปประสบ อันตรายเฉียดเป็นเฉียดตาย เพราะว่าในป่ามันมีสรรพสัตว์และสรรพอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายประการ ไม่ว่าเป็นอาหาร ไม่ว่าเป็นต้นไม้ว่าน แล้วก็เป็นพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกมดไม้แมลงทาก หรือสัตว์ใหญ่ก็เสือช้างกระทิง มีเหตุการณ์ที่ผมก็ได้รับประสบอันตรายหลายต่อแสนหลายอย่าง บางครั้งก็ต้องนอนพักเพื่อฟักฟื้นร่างกาย ผมอาจจะเคยเล่าเป็นบางครั้งเป็นเป็นบางตอนสอดแทรกในคลิปต่างๆเคยไปแล้วว่า เอาง่ายๆพูดถึงจะเล่าเรื่องอันตรายเล็กน้อยๆและถึงอันตรายใหญ่ๆที่ที่ผ่านพ้นมาได้ มันด้วยความประมาทหรือเคราะห์หามยามร้าย อาจจะเราทำผิดไพรผิดป่า มีครั้งหนึ่งผมได้เดินทางไปกับหมู่เพื่อนพ้องเข้าไปในป่า ซึ่งเขาเป็นคนใหม่เขาไม่เคยเข้าป่านะ แล้วเขาบอกเข้าไปก็เตือนเขาว่าการเข้าป่าเราต้องรักษามารยาทเลยนะ บางครั้งเขาลบหลู่หรือทำลายบรรยากาศป่าหรือหรือว่าทำให้เกิดการเสียอึทึกคึกโครมมากเกินไป ก็เลยบอกเขาเตือนเขา แต่เขาไม่ค่อยได้ฟังเขาเลย เห็นต้นไม้เห็นลำธารน้ำตกโอ้ตะโกดโวกเวกดีใจโอ้สวยงามประทับใจก็ร้องตะลั่นป่า เราก็เออเอาเป็นเรื่องนะ เขาก็เห็นถอดเจอน้ำก็โดดตูมตามตูมตามก็สนุกสนานแล้วก็เสียวอันตรายจะได้รับ มีคืนตกหนึ่งฝนตกหนักมาก ฝนอยู่ตกหนักมาก ตกทั้งคืนปล่อยๆมั่ง ผมก็ลุกออกมาปัสสาวะ ไฟฉายส่องไป ผมก็เหยียบกรึบเข้าไป แล้วมีอะไรคมๆมาเกี่ยวตรงส้น ตรงเลยส้นตรงน่องอ่ะ ตรงที่เอ็นส้นเอ็นไหลไหวอ่ะ ชิบแป๊บ ผมก็แป๊บ ผมก็หันมาดู เอ๊ะ อะไร เรียกกันนึกว่าหนามไผ่ แล้วก็เยี่ยวเสร็จแล้วเข้าไปนอน เขานอนไปสักพักสักสิบนาที โอ้โห ความปวดชา เหน็บขึ้นตรงหน้าแข้ง ขึ้นน่อง ขึ้นหัวเข่า ขึ้นหัวเข่าเสร็จก็มาขึ้นตรงโคนขา โอ้ย รู้เลยว่ามี ตะขาบ พอตอนฝนแฉะเนี่ยตะขาบชอบออกผมนอนระบมทั้งคืน ต้องเอาไฟย่างเพื่อให้พิษมันกระจาย ใส่ยาหม่องกันแล้วยานอนกันแล้วอะไรกันแล้วให้กระจายไม่เอามา น้องปวดเหมือนกับเหมือนเราเกิดยาทิงเจอสมัยก่อนยาทิงเจอมันใส่แผลมันปวดตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ เราก็ ตื่นเช้ามาก็ทำอาหารไม่ไหวให้เพื่อนทำ เสร็จแล้วผมก็ บอกเดินทางไม่ไหวมันปวด คืนไม่ได้นอนเลยผมต้องนอนอยู่นี่อีกคืนนึงกับอีกวันนึง เพื่อให้พิษมันซาหายนั่นเอง นี่เราอันตรายจาก สัตว์เคี้ยวขอในป่า แล้วก็ มีเหตุการณ์ที่ต่างๆที่เกิดขึ้นทุกคนก็เลย บอกว่าการพาใครไปเข้าป่าเนี่ยถ้าเกิดเราคุมไม่ได้ เราเป็นผู้นำอาจจะรับเคราะห์ซะเอง ผมเคยพาคนเข้าไปเข้าไปในป่า ผมก็บอกเขาได้นำเรื่องการหลักเข้าป่าไปนะ มีครั้งเดินลงเขา ลงมาที่ราบ เห็นด่านสัตว์กำลังเยอะเลย ปกติผมเป็นผู้คอยล้างท้ายคอยคุม คอยคุมดูล้างท้ายมีอะไรไม่ให้อันตรายแก่เขาเนี่ย พาเขาไอ้พวกเขาก็โนพวกเขาก็พากันนั้นนำหน้าไป เขาก็เดินหลงทางกันแหละผมก็เลยว่าไม่ใช่ไปทางซ้าย แล้วผมก็ ไม่อยากให้เดินหลงอีก ผมก็เลยขึ้นนำหน้าเอง พอผมขึ้นนำหน้าได้แล้วเลย ผมไปเจอช้างอยู่โขลงกำลังนอนกลางวันอยู่ผมก็เลย ตกใจบอกเฮ้ย เฮ้ยเลยเคาะ เฮ้ยมันก็ลุกพรวบหนีไป มากวนกันนะเว้ยเนาะกวนแล้วก็เดินมา มันก็เออมีเจ้ากรรมไอ้ช้างหนุ่มมันกำลังคึกขนอง มันเดิน มันไม่ยอมไปมันจะเดินตามมันเล่นงานเรา พอดีผมหันไปหลังพอดีบอกเฮ้ยช้าง ผมก็โดยสัญชาตญาณผมผมก็ลืม ผมก็ ลืมคือจริงแล้วต้องโกนเฮ้ยไล่มันไปนะเพราะว่าช้างมันได้ยินเสียงคนเคาะอะไรต่างๆวิ่งมามันจะวิ่งหนีตกใจ แต่ผมดันออกวิ่งหนีออกก่อน พอวิ่งหนีก็ช้างพอรู้ว่า คนมันกลัวมันแล้วนะโอ้โห เพราะไอ้พวกผมก็ วิ่งตามผมไอ้คนสุดท้ายมันลังท้ายสิ ช้างมันปลื้ปลาดเข้ามามันชน เพื่อนไอ้คนล้มไป พอเดียวมันล้มเข้าไปที่กอไผ่ มันเพื่อนมันก็คลานหลบเข้าไปในกอไผ่ คลานหลบกอไผ่เสร็จก็ ช้างมันก็เข้าไปไม่ได้มันก็ ตัวจะล้นเบียดทับ พอดีถุงเป้ถุงสะพายที่มันใหญ่ มันก็พยายามมาตัวกลิ้งบิดเพื่อจะทับให้ได้ ไอ้นั่นก็ ปลดเป้ออกแล้วก็คลานเข้าไปใต้ต้นไผ่ พอดีช้างนั้นมันตัวเล็กอ่ะ มันก็ยังไม่ค่อยชำนาญ แล้วก็เลย แล้วก็เลย รอดพ้นมาได้พอดี มีมีเพื่อนคนหนึ่งมันร้องตะโกนพักหลบต้นไม้เสร็จมันก็หันมามองร้องตะโกนเอ้ยไล่ชาช้างก็ติดช้างก็วิ่งหนีไป โอ้โห พูดง่ายๆเกือบจะพาเขามาตายซะแล้ว ผมเดินคนเดียว หรือเที่ยวคนน้อยๆรู้จักคนที่เคยเข้าป่าเขาก็รู้วิถีป่าเขาก็ ไม่รู้หลบพ้นอันตรายมาได้หรือปลอดภัยแต่นี่ก็จะพาเขามาตายแล้วโอ้โห นึกถึงบรรยากาศภาพนั่นไม่ได้ เคยเห็นภาพตอนที่ว่ากำลังวิ่งไหม มีฝุ่นโคลอยู่ตามหลัง ไอ้เครื่องนั้นก็วิ่งเข้าไปแฟบเลี้ยวขวาไปต้นไม้เพื่อจะหลบ ช้างก็วิ่งโฉบเข้ามา ตั้งแต่นั้นมาก็เลย เดินออกมาจากที่นั้น ช้างมันยังไม่หนำใจแล้วเดินมาอีกห้วยมันหาที่พัก ตกตอนเย็นมันเลาะมันจะเข้ามาซ้ำให้ได้มันเอาเล่นงานเราให้ได้เราก็ได้จุดต้นไม้บอกไผ่ ให้ลั่นป่าตุ้ม ไม้ดิบมาจดใช้ไฟเพราะก็โดนกำลังตุ้ม แล้วก็ผมก็ ผมก็จะเอา กาเคาะหม้อสนามมีดเอาหม้อสนามแล้วเคาะปัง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 ไล่มัน มันจะไปลงไปทักทักมันมาอีกโอ้โห มันรบกวนทั้งคืนเกือบจะยันสว่างนะ มัน ย่ามใจได้ใจ มันจะมาซ้ำกระทืบเรา พอมารู้ที่หลังข่าวคนเล่าให้ฟังว่าตรงนี้มันมีช้างเกเรอยู่ตัวหนึ่ง มันชอบมารบกวนคนไปมา เขาก็ต้องเอาปืนยิงไล่มันนะ มันคงจะเคยถูกใครยิงปืนไล่มันมากมันถึงโมโหไม่พอใจใครนั่นแหละ นั้นมาโอ้โหเกือบจะตายเพราะ ช้างตัวนี้แหละ ก็มีเหตุการณ์ที่เฉียดเป็นเฉียดตายผมนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ผม ที่พูดนึกถึงอะไรก็ยังกลัวทุกวันนี้เลย กระทิง ผมได้เดินเข้าป่าไปกับหมู่พวกด้วยกันคือสามคน ผมก็อาศัยว่าผมเคยเดินป่าตรงนี้มาก่อนแล้วนะเดินเที่ยว ผมก็เดินลงมาก่อนเลยมาที่พักก่อนโน่นนะเดินไปตามทางนะอย่าทำรอยไว้ ตามมาเลยลงพักข้างล่าง ผมก็เดินมาคนเดียวปุ๊บปั๊บก็แค่ก็แค่ พอลงจากเขาสูงมาที่ราบต้นไม้ใหญ่ เสียงฟุดฟุดฟุด เราเสียงอะไร กระทิง โตเบลเลอร์เลยโอ้ยสูง มันฟุดฟัดมันฟอฟุดฟุดกระทุบตึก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 กระทืบหัว เราก็ มองมัน มันก็ฟุดเข้าไป ไอ้เราก็มองแงะแงะมองซ้ายแงะมองขวา พอเราแงะมองซ้ายมองขวาน่ะ มันรู้ว่าเรากลัวมันนะ มันวิ่งมาปึ๊บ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  โอ้โห วิ่งมาจะชนเราอะ เราอาศัยสละ เคยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเจอพวกวัว พวก พวกวัวเนี่ยตอนนอนที่ราบติดพื้น พอนอนให้ราบติดพื้น มันวิ่งมาวูบ มันพอเห็นเรานอนปุ๊บ มันก็ เอี้ยวหลบเฉียบไป แล้วมันก็ จะวกมาเล่นงานแล้วอีกรอบนึง แล้วก็เลยได้สติกลับมาเคาะมีดเอาหินน่ะไม้เคาะมีดเราก็แก๊งแก๊ง มันก็ทำท่า หลักๆมันก็พอเคาะอีกทีมันก็มันก็วิ่งหนีไป โอ้โห ถ้ามันวิ่งสวนเข้ามาเนี่ยมันมันไม่ยอมหลบเอี้ยวไปมันเหยียบหลังเราเลย เพราะเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้พรานที่รู้จักกัน มันไปเที่ยวป่า แล้วมาเล่าให้ฟังว่า มันเดินป่าคนเดียวมันต้องเดินให้เงียบเพื่อซุ่มหาเหยื่อนะซุ่มเดินเงียบไป กระทิงมันวิ่งสวนมา เข้าไปในหลบไม่พ้นอ่ะไอ้สีข้างเลือดอาบเลยดีมันไม่เจ็บไส้ไหลอ่ะมันวิ่งก็มาชวดมันวิ่งชาร์จเลยชาร์จแล้วมันก็จะเลยไปเลย รอดมันเจ็บทนคนเจ็บก็เจ็บตายก็ตายแล้วแต่มันวิ่งชวดลาดเลย นี่แหละกระทิงมันสัตว์อันตรายก็ ต้องเดินคนเดียวเราไม่มีเสียงดังๆเราเดินคนหลายๆคนเสียงคนคุยกันเออสัตว์พวกนี้จะหนี เจอตรงข้างนอกกลางวันเนี่ย เราก็เดินไปคนเดียวหรือสองคน เบาๆ พอเราไปสับตัวมันแก๊กๆมันวิ่งมันได้ยินสัตว์ที่รังนองวันลุกพรวดหนีปลุ้ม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  นี่แหละ เจอเหตุการณ์อีกอย่างนึงคือไปเจอตามเดินตามทางเดินของรถ ของป่าไม้เขามีทางถนนทำวิ่งนะ มีเคยเจอเดินไปกับ พวกกันกัน นักท่องไพและอานัดกันไปเที่ยวนะ เดี๋ยวก็เคยเจอคณะของพราน ไกลๆโอ้โหพวกพรานมันมีปืนครบมือมาเลย โอ้โหอย่างเราก็ไม่อยากเจอมันนะ มันกลัวแต่มันเห็นว่าเราเป็นสายมั้งเราก็ไม่ไม่กล้าเจอเรามองไกลๆกล้องส่องทางไกล มีครั้งหนึ่งเดินไปตาม ทางของ พวก ป่าไม้ที่เขาทำไป สำรวจป่าเนี่ย ผมก็เดินนำหน้าหมู่พวกกัน โอ้โหช้างมันตัวหนึ่งมันก็ปกติกลางวันมันจะไม่ออกมานะ มีตัวหนึ่งมันหลงมาเงี้ยมันก็หากินก็แก๊กแก๊กไปเลย พอดี ผมก็เห็นมาก่อนมันก็ย่องย่องเดินลงมาบอกกับช้างบอกทำสิ่งผมบอกช้างช้าง เพื่อนอีกคนมันถามเฮ้ยมันมาแล้วนะมันวิ่งมาโอ้โหผมเห็นมันมันหูกลาง แล้วก็หางชี้เตรียมวิ่งใส่แล้ว ไอ้ผมก็โอ้โห สัญชาตญาณการอยู่ป่าเอาก่อนตัวเราก็วิ่งอันนี้วิ่งออกไอ้มีมีเพื่อนคนหนึ่งกำลังขาเจ็บ ขาเจ็บๆวิ่งออกหน้าก่อนเลย <laughs> ขำทุกวันนี้เออพอมีคืออีกคนมันร้องเสียงเฮ้ยไล่มัน มันก็เลยแวบเข้าป่าไป โอ้โห ช้างบางตัวไหมเราสังเกตเอา ถ้ามันเอาหูกลางมองเขม็งมาแล้วหางชี้ตรง หูกลางตาจ้อง นั่นแหละมันสัญญาตญาณมันจะชาร์จใส่เรา อันตรายสุดๆ เรื่องช้าง เรื่องเสือตอนคืนตอนตอนนี้ เสือเนี่ยมันมีเคยไป เคยหลงป่า ถ้าจะเดินกลับหาที่พักที่เก่าแล้วหาไม่เจอ ไอ้เสือ หาที่พักไม่เจอเคยเคยลงไปหลงไม่ป่าเนี่ย ผมเดินตามมาว่าจะทวนมาหา มาที่พักที่เคยพักประจำ เดินหามาเจอที่พักไม่เจอโอ้โหเราโมโหตัวเองมันเดินยังไงเดินออกนอกทาง ไม่รู้จะทำยังไงก็โมโหตัวเองอะ โมโหตัวเองพอเลยก็นอนเจอห้วยพอดีพัก มันเป็นที่ ไม่น่าจะหลงก็หลงได้มันเพราะเหตุใดไม่รู้อาจจะเจอ เคยเขาหลงหรือว่าเจออาถรรพ์ แล้วมาพักนึง ตกตกตกประมาณสักทุ่มเนี่ย มีเสียงเออเออโอ้โหเสือ มันลงมา หาเราอะ โอ้โหพอเราจุดกองไฟขึ้นนะ มันก็ เลาะอยู่ตรงหน้าไกลๆไกลๆ เสียงครูโอ้โอ้โอ้เสียงขู่นั่นแหละ อือหือเราแต่เราจุดกองไฟเรากางเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่สัญชาตญาณที่เรารู้ตั้งก่อนมันก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาแล้วเรายังรู้ตัวอยู่เงี้ย เราจุดกองไฟใส่อะ มันก็เลาะอยู่เสียงเสียงดินเสียงเดินอยู่ตรงหน้าเต็นท์ตรงบริเวณไกลๆมาสัก สิบยี่สิบเมตรอ่ะมันคงจะมองเห็นเรานั่งอยู่แล้วก็ เกลาไม้อยู่เรากำลังเกลาไม้ไฟสับมาฟืนอยู่ มันก็ไม่กล้าเข้ามาแล้วก็ ต้มน้ำชงกาแฟมันก็ยังเลาะอยู่เป็นชั่วโมงนะอือหือเรานึกโมโหบอกเฮ้ย มากวนกูแล้วมั้ง แล้วก็จับกองฟืนก้อนไอ้ท่อนฟืนท่อนหนึ่ง เฟี้ยงไปที่มันแถวเสียงมันนั่นแหละ มันก็ เงียบกิ๊บไปเลย สักพักมันก็ยังเสียงนั้นแคกแคกแคกมันไม่กล้าสำเนียงส่งเสียงแล้ว เรา กลัวไหมก็บอกว่ากลัวแต่ว่าเราโมโหตัวเองมากกว่าด้วยความที่เราโมโหที่เราหลงป่าแล้วหาที่เก่าไม่เจอ เจ้าพักที่เก่า ความกลัวกลายเป็นความโมโหกลบความกลัวไป แต่เสือนั้นก็คิดว่าปกติเสือจริงมันจะไม่ค่อยเข้ามากวนอาจจะเป็นเสือหนุ่มไอ้เสือหนุ่มๆกำลังห้าวกำลังสงสัย นี่แหละ เสือช้างเออสิ่งต่างๆว่าหนุ่มๆเนี่ยระวังมันกำลังห้าวคึกคึกคะนองเลยเข้ามา แต่เสือนั้นก็ไม่ได้มากวนคืนก็นอนหลับด้วยสุขสวัสดิภาพนะครับว่าอันตรายจริงๆบางสิ่งบางอย่างเราเดิน ถ้าเราไม่เข้าใจหรือเดินคนเดียวเนี่ย อย่างน้อยต้องส่งเสียงอันตรายสิ่งต่างๆบางอย่าง และเข้าใจเรื่องอาหารการกินเคยทานเก็บเห็ด มันมีลักษณะหลังข้างหลังเหมือนเห็ดโคนมากกาลแล้วก็ยอดแหลมไหมเห็ดโคน แต่มันดอกเล็กนี่ดอกเล็กแล้วเก็บมาต้มมากินโอ้โหมันเป็นพิษอ่ะ ดื่มกินไปสักพักเราซดน้ำโอ้ต้มยำอย่างดีสักพักตาเหลือเริ่มลายมึนไปหมด มองอะไรเริ่มพลามองไม่เห็นใบไม้ เอามือตัวเองมามองหงายมือตัวเองมองมองไม่เห็นลายเส้นมือมือตัวเองโอ้ตายแล้วเอายุ่งแล้วเว้ยเจอเห็ดพิษเข้าไปแล้วจะทำยังไงดีพอดีเพื่อนที่ไปด้วยกันเขามียาถอนพิษเป็นรากไม้อะไรมาเขาก็มาฝนใส่น้ำฝนใส่น้ำแล้วเขาก็ให้เราดื่มเอาดื่มเสร็จแล้วก็อ้วกออก <coughs> ดื่มดื่มอีกดื่มใส่น้ำไข่ขันเนี่ยดื่มแล้วอ้วกอ้วกไม่พอแล้วจกปากอ้วกเอาเห็ดเอาน้ำเอาเห็ดอะไรออกโอ้โหนอนไม่ไหวตาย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 นอนอ้วกให้อ้วกออกให้หมดอะที่เรากินไปอะสักแล้วก็เลยถึงดีขึ้นไม่งั้นโอ้โหตายไปอันต้องมันเมามันจนไม่เห็นอะไรสักอย่างมึนตาลงตาลายลายนิ้วมือลายมือลายไม้ลายลายเส้นมือไม่ยอมไม่เห็นแล้วนี่แหละอาหารการกินไม่ว่าเห็บทากงูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์อันตรายต่างอันตรายเฉียดเป็นเฉียดตายมันก็เยอะใครเข้าป่าต้องรู้ต้องเข้าใจระแวดระวังถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องป่าแต่คนแต่เราต้องที่จะไปต้องศึกษาเข้าใจมีตัวจุกยาเพื่อจะได้ผ่านพ้นอันตรายสิ่งต่างๆได้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เล่าเพื่อจะได้เป็นประสบการณ์ให้กันฟังเผื่อใครไปเจอเหตุการณ์จะได้แก้ไขเหตุการณ์ให้ถูกต้องครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านหลายที่อยากจะไปก็ศึกษาให้ดีนะครับก็จบเป็นแค่นี้ยังไงชอบใจยังไงก็กด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ